ฉันรักพื้นดิน เป็นที่ทำกินเป็นถิ่นเพาะปลูก ฉันรักพื้นน้ำรสพืชชุ่มฉ่ำทำให้เติบใหญ่ ฉันรักอากาศ หายใจสะอาดชีวิตปลอดภัย ฉันรักทุกสิ่ง น้ำอากาศดินสินทรัพย์เราเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูนิภาพรสมปานค่ะ
คุณครูบุษบาเหล่าโก้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆชื่อว่าหน่วยการเรียนอะไรคะคุณครูบุษบา
ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอากาศรอบตัวเราค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เลย
ค่ะเด็กๆต่อไปเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับ คุณสมบัติของอากาศกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอากาศมีอยู่รอบๆตัวเรานะคะแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะด้วยตาเปล่าของเรานะคะแล้วก็อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะแต่เราสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศว่าช่วงนี้อากาศร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวใช่ไหมคะหรือการเคลื่อนไหวของอากาศหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเกิดลมนั่นเองเด็กๆเคยออกไปข้างนอกแล้วเห็นลมพัดใบไม้ปลิวไหมคะอพอเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วเมื่อเกิดลมเราก็จะรู้สึกว่าอากาศเป็นยังไงคะ อากาศเย็นสบายนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างของ อากาศกันนะคะอ่าวันนี้คุณครูบุษบามีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆบ้างคะ
ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้กิจกรรมนะคะคุณครูมีสิ่งของที่วางอยู่ข้างหน้าเด็กๆนี้นะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี้คุณครูมีลูกโป่งนะคะ ซึ่งมีสีสันแตกต่างกัน และลูกโป่งเด็กๆสังเกตดูนะคะ ลูกโป่งจะมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คือที่สูบลูกโป่งนะคะ เพื่อที่เราจะเอาลมเข้าไปในลูกโป่งนะคะ ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆ คือก้านเอาไว้สำหรับเวลาเราเป่าลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ที่ก้านลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีหนังยางนะคะ เด็กๆจะนำมารัดที่ลูกโป่งหลังจากที่เราเป่าลูกโป่งแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมกับคุณครูน้ำแดงเลยค่ะ
ค่ะ ลงมือเลยนะคะอ่าก่อนอื่นค่ะ อันนี้คือที่สูบลมเป่าลูกโป่งใช่ไหมคะ ที่สูบลมจะมีแรงดันอากาศนะคะ ถ้าเราสูบเร็ว มันจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆมาดูนะคะ อ่า ลูกโป่งที่ได้นะคะ เราก็มาเสียบใส่ตรงนี้เลยค่ะ อย่าให้อากาศออกไปนะคะ อ่าแล้วก็จับแน่นนะคะ คุณสังเกตนะคะอ่าลูกโป่งรูปทรงแบบนี้ถ้าคุณครูเป่าลมช้า เห็นไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูเป่าลมแรง แรง เร็วขึ้นเป็นยังไงคะ อากาศเริ่มเข้าไปสู่ลูกโป่งแล้วเป็นยังไงคะ ลูกโป่งก็จะเริ่มขยายตัวเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะ อากาศก็จะเข้าไปอยู่ในลูกโป่งแล้วทำให้เราเห็นรูปร่างลักษณะของลูกโป่งได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ ได้ลูกโป่งรูปทรงอะไรคะ อันนี้เป็นทรงกลมใช่ไหมคะ เราอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่แค่ไหนเราก็สามารถเอาอากาศเข้าไปได้ตามที่ต้องการเลยนะคะอ่าคุณครูบุษบาค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้คือลูกโป่งที่คุณครูน้ำแดงได้สูบลงมาแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูน้ำแดงเอาลมเข้าไปในลูกโป่งก็จะได้เป็นลูกโป่งทรงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้คือลูกโป่งที่เราเป่าแล้วก็เอามานำมาใส่ก้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอยากดูลูกโป่งที่เป็นรูปร่างอย่างอื่นบ้างไหมคะอ่ะวันนี้คุณครูมีมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ค่ะ นี่คือ ลูกโป่งที่มีรูปร่างเป็นรูปอะไรคะเด็กๆค่ะ เป็นรูปหัวใจค่ะ ของคุณครูน้ำแดงค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็ลูกโป่งที่มีรูปทรงแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาอากาศเข้าไปข้างในก็จะได้รูปทรงแบบนี้ค่ะ ค่ะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า อากาศเมื่ออยู่ใน ภาชนะใดนะคะ รูปร่างก็จะเหมือนกับภาชนะนั้นนะคะ อย่างเช่นลูกโป่งนั่นเองใช่ไหมคะ อยู่ในภาชนะรูปทรงรีแบบนี้ อากาศก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ อยู่ในรูปทรงกลมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อากาศอยู่ในรูปทรงรูปหัวใจก็จะได้ รูปทรงแบบนั้นขึ้นอยู่กับภาชนะของ สิ่งนั้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของอากาศกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของอากาศที่สำคัญที่สุดก็คือ อากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และพืช ถ้าขาดอากาศ สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ประโยชน์ของอากาศยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนจะมีอะไรอีกนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อากาศจะช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายเครื่องปรับอุณหภูมิ ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป อากาศยังช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มาจากภายนอกโลก เช่น อุกกาบาต นอกจากนั้นยังป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ อากาศยังทำให้เกิดลมและฝน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการทำเกษตรกรรมของประเทศด้วยค่ะ อากาศยังมีผลต่อการดำรงชีวิต สภาพจิตใจ และร่างกายของมนุษย์อีกด้วย
อากาศเสียที่เกิดจากธรรมชาติ
สาเหตุแรก คืออากาศเสียที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ไฟไหม้ป่า ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในฤดูร้อนที่จะมีอุณหภูมิสูง โดยจะเกิดจากการเสียดสีกันของต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในป่า ทำให้เกิดการลุกไหม้เป็นไฟขึ้น สารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ป่าได้แก่ควันหรือแก๊สค่ะ ภูเขาไฟปะทุ ซึ่งจะทำให้เกิดควันไฟ ฝุ่นละออง และแก๊สต่างๆค่ะ นอกจากนั้น การเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์ ทำให้เกิดแก๊สต่างๆปะปนในอากาศ ก็เป็นการทำให้อากาศเสียได้ค่ะ
อากาศเสียที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ส่วนอากาศเสียที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ และควันจากท่อไอเสีย ก็จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ออกมาทำให้อากาศเสียค่ะ เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่จะปล่อยควันของสารพิษ ฝุ่นละออง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ และแก๊สอื่นๆอีกหลายชนิดออกมาค่ะการที่น้องๆเผาขยะก็จะทำให้เกิดอากาศเสียได้เหมือนกันนะคะ เพราะการเผาขยะจะทำให้เกิดแก๊สไฮโดรคาร์บอน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แหล่งน้ำเสียที่เราพบเห็นสามารถทำให้อากาศเสียได้ เพราะแหล่งน้ำเสียเหล่านี้จะทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ และแก๊สไฮโดรคาร์บอน แล้วจะลอยปะปนในอากาศค่ะ การระเหยของสารเคมีต่างๆ เช่น น้ำมัน กรด สี ก็จะทำให้อากาศเสียได้ เนื่องจากสารเคมีพวกนี้จะลอยปะปนในอากาศค่ะ
ค่ะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอากาศมีประโยชน์และโทษอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมให้อากาศบริสุทธิ์นะคะเราจะได้อยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขกันนะคะค่ะต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์กันนะคะ ในการที่เราจะทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ คือเราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะเพราะว่าต้นไม้จะ ให้ก๊าซออกซิเจนออกมานะคะจะช่วยทำให้อากาศบนโลกของเราบริสุทธิ์เมื่อเราสูดลมหายใจเข้าไปก็จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะคะต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศและก็สามารถปลูกในบ้านเรือนได้ช่วยประดับตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงามได้นะคะก็คือต้นอะไรบ้างคะคุณครูบุษบา
ค่ะ มีต้นลิ้นมังกรค่ะ ต้นยางอินเดียค่ะ แล้วก็ต้นเฟิร์นบอสตัน และต้นหมากเหลือง และต้นไม้อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้กันนะคะเพื่อที่โลกของเราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ในการที่ช่วยให้มนุษย์สัตว์และพืชใช้ในการหายใจนะคะอย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้นะคะ
ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานในหน่วย ที่เด็กๆได้รับไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบุษบา
คุณครูนิภาพรค่ะ
ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย